ครับวันนี้จะมารีวิว BMW E46 ปี 2005 นะครับ ตายก ตัวนี้เป็น 318 นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เบาะไฟฟ้าม่านหลังไฟฟ้านะครับ cruise control แต่ง M นะครับ ล้อแม็ก BBS ขอบ 18 สภาพสวยๆนะครับ เครื่องวางมาใหม่แล้วนะครับ เป็นเครื่อง N46 นะครับ B20 อันนี้ชมภายนอกก่อนนะครับ ท่อเดินออก 4 เสียงนุ่มๆนะครับ ออก 4 แท้นะครับ ไม่ใช่ใส่หลอก มีกล้องหน้าหลังเรียบร้อย กล้องถอยหลัง ฟิล์มติดใหม่มีประกัน 7 ปีนะครับ นี่ดูนะครับ หัวน็อต เบาะหนังแท้เดิมๆนะครับ ม่านหลังนะครับ ประตูคนขับนะครับ พวงมาลัยเป็น3ก้านนะครับ multi function cruise control ไมล์226,000นะครับ cruise control สามารถใช้งานบวกลบทางนี้ใช้งานได้หมดนะครับ เกียร์บวกลบก็ใช้งานได้หมด แอร์เป็นแอร์ auto นะครับ ขออนุญาตปิดเครื่องเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ test ม่านหลังไฟฟ้าให้ดูนะครับ กดขึ้นอีกทีนะครับ กระจกเป็น auto 4 บานเลยนะครับ ขึ้นลงได้หมดครับ ฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนนั่งกดทีเดียวนะครับ auto 4 บานนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้หมด memory ใช้งานได้หมดนะครับ เลื่อนหน้า ถอยหลัง ปรับสูงต่ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับ ล้อแม็กสวยๆนะครับ ยางหน้าคู่หน้าปี 19 นะครับ คู่หลังน่าจะปี 17 ครับ เครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาน่าจะประมาณปลายปี 62 ไม่ก็ปี 63 นี่แหละครับ เครื่องนี้ไม่เคยผ่านแก๊สนะครับ เครื่องเงียบๆ จบๆลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ภาษี 65 เดี๋ยว test ระบบไฟให้นะครับ รถมี book service ครบหมดนะครับ คู่มือครบหมดเลย กุญแจ2ดอกโรงงาน test เบาะฝั่งซ้ายนะครับ ปรับเอียงปรับหน้า เลื่อนหน้า เลื่อนหลัง กดนะครับ ค่อยๆเปิด คู่มือ book service มีครบหมดเลยครับ นี่ครับ ตั้งแต่ออกโรงงานนะครับ รถเป็น2มือนะครับ ถ้า2มือในเล่มเลยครับ แท้ๆน็อตไม่เคยขยับนะครับ ดูได้ครับ เดี๋ยว test ระบบไฟนะครับ มีไฟ auto ก็ใช้งานได้หมด ไฟตัดหมอกก็ใช้งานได้หมดครับ ตัดหมอกหลัง ตัดหมอกหน้า เครื่องเสียงก็จะมี AUX USB ด้วยนะครับ ไฟหน้าสวยๆนะครับ สีสันสวยเลยนะครับ ได้ไปก็เติมน้ำมันใช้งานได้เลยครับ ไฟเบรกท้าย อันนี้ไฟตัดหมอกนะครับ ท่อเดินออก4นะครับ พักจะมีพัก2อันนะครับ ฝาถังน้ำมันก็ใช้งานปกตินะครับ เซ็นทรัลล็อกดีหมดนะครับ ขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ สนใจติดต่อได้ที่ 085 510 7593 ครับ รถอยู่เชียงใหม่นะครับ ราคาสนใจคุยกันได้ครับ กระจกข้างก็เป็นกระจก M แท้นะครับ